สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ร่วมกับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ สาม ขับเคลื่อนโครงการสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งเสริมการออม ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งพัฒนาสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายเป็นชุมชนบ้านโคกพลวง ตำบลหนองโบด อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ และมีวัดสุวรรณาราม เป็นศูนย์กลางพัฒนาการดำเนินชีวิต และศูนย์รวมจิตใจ ซึ่งมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อย คน เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอารยาแก้วบุตรดี ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ ผู้นำชุมชน และประชาชนชุมชนในบ้านโคกพลวง เข้าร่วมกิจกรรมคิกออฟ เปิดตัวโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมระลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการดำเนินกิจกรรม อันเป็นการสร้างความสามัคคีให้แก่ประชาชนในชุมชน ตามหลักแนวคิด บวร บ้านหรือชุมชน วัด และราชการ โดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ในโปรแกรม Zoom จากโรงแรมไมด้าเดอะซีหัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ได้ทำการมอบป้ายโครงการ มอบกระปุกออมสิน และมอบสมุดบัญชีรับจ่าย พร้อมทั้งสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน ให้แก่ผู้นำชุมชน และประชาชนในชุมชนดังกล่าว โดยมีวิทยากรจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ร่วมให้ความรู้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดย นางอารยาแก้วบุตรดี ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมกับชุมชน จัดกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม หิ้วปิ่นโตเข้าวัดฟังธรรม เนื่องในวันวิสาขบูชา และจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา โดยทำความสะอาดรอบบริเวณวัดสุวรรณาราม วัดหนองทองลิ่ม ตำบลหนองโบด อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางพัฒนาการดำเนินชีวิต และศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรในสังกัดสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ร่วมกับชุมชน จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทำความสะอาดรอบบริเวณชุมชนบ้านโคกพลวง ตำบลหนองโบด อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมกระตุ้นสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน และการบันทึกบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน Smart Me โดยมีวิทยากรจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ และนางสามัญโล่ทอง เกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์ม รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางจุไรรัตน์เทพบุรี ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ สาม เป็นประธานเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการกระตุ้น ติดตามการจัดทำบัญชี และประชาสัมพันธ์โครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงิน ภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ สาม ได้นำบุคลากรในสังกัดสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์ ผู้นำชุมชน และประชาชนในชุมชนดังกล่าว กล่าวคำมั่นในการเข้าร่วมโครงการต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ในพื้นที่ และองค์กรเครือข่าย อาทิเช่น ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอนางรอง ปลัดอำเภอนางรอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโบด รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองทองลิ่ม ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาชุมชนผสมผสานนางรอง เจ้าอาวาสวัดสุวรรณาราม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในชุมชนเข้าร่วมพิธีเปิด โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า หนึ่งร้อย คน ในโอกาสนี้ได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ปลูกต้นไม้ ในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ จัดกิจกรรมกระตุ้น ติดตามการสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน ผ่านสมุดบัญชี และการบันทึกบัญชีในแอปพลิเคชัน Smart Me อีกทั้งยังมีกิจกรรมฝึกอาชีพเสริมรายได้ โดยการสอนทำกล้วยเบรกแตกให้ผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ในวิชาชีพเสริม ควบคู่กับการทำบัญชีให้ถูกต้อง พร้อมทั้งส่งเสริมการออม สร้างวินัยทางการเงินที่ดี ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ให้คำปฏิญาณตนว่า เราจะทำความดีด้วยหัวใจ บันทึกบัญชีทุกวัน และจะออมเงินอย่างน้อยเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป